เรื่องค่าเสื่อมบางท่านอาจจะยังเข้าใจผิดอยู่นะครับ เช่นเข้าใจว่าบ้านหลังหนึ่งที่เราซื้อไว้เนี่ยนะครับจะเสื่อมค่าไปจนเหลือเท่ากับศูนย์ อันนี้ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ถ้าเราซื้อบ้านมาสักหลังหนึ่งนะตัวที่ดินก็เพิ่มค่าไปเรื่อยๆนะครับ ตัวบ้านเสื่อมค่าเหมือนกัน แต่ท่านเชื่อไหมครับว่าการเพิ่มขึ้นของราคาเนี่ยมากกว่าค่าเสื่อม อย่าลืมนะครับ การเพิ่มขึ้นของราคามากกว่าค่าเสื่อม อันนี้ไม่รวมค่าที่ดินนะครับ แน่นอนค่าที่ดินก็เพิ่มค่าไปเรื่อยๆ เพราะว่าที่ดินนั้นก็เป็นทรัพยากรที่จำกัดใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวอาคารเนี่ยมูลค่าก็ยังเพิ่มขึ้น อย่างเช่นนะครับ บ้านผมเนี่ยคุณแม่ผมซื้อไว้เป็นตึกแถว สมัยก่อนเนี่ยจะสร้างเป็นปากคลองตลาดใหม่ อยู่แถวบางพลัดฝั่งธนบุรีนะครับ ซื้อมาเมื่อปี 2515 53 ปีที่แล้วครับ ตอนนั้นผมก็ไปอยู่กันตอนยังเด็กๆอยู่นะครับอายุประมาณสัก14 เมื่อ 53 ปีที่แล้ว จนบัดนี้เนี่ยยังอยู่เลย ท่านเชื่อไหมครับ บ้านหลังนั้นเนี่ยตอนซื้อมาเนี่ยครับนะเป็นตึกแถว3ชั้นนะราคา 150,000 บาท ตอนนี้ราคา 3 ล้านบาท ผ่านไป 50 กว่าปี ราคาเพิ่มมากขนาดนั้นเลยนะครับ ไม่ได้เพิ่มเฉพาะแต่ที่ดินนะครับ ตัวบ้านที่เราเก็บเนี่ยครับก็เพิ่มขึ้นด้วย คือสมัยก่อนเนี่ยที่เราสร้างบ้านเนี่ยราคา 150,000 ที่เอามาขายกันเนี่ยนะครับค่าก่อสร้างเนี่ยอาจจะประมาณสัก 50,000 บาท เดี๋ยวนี้ 50,000 บาทนี่สร้างห้องน้ำยังไม่พอเลยครับ อาจจะต้องใช้มากกว่านั้นเยอะนะครับ ดังนั้นสมมติถ้าเราคิดถึงบ้านหลังหนึ่งที่สร้างใหม่เนี่ยนะครับแล้วเราหักค่าเสื่อมไปเนี่ยถึงแม้เราสร้างใหม่วันนี้มันแพงใช่ไหมครับเพราะว่าต้นทุนค่าก่อสร้างเพิ่มขึ้นในตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็เลยทำให้เมื่อเราลดค่าเสื่อมแล้วเนี่ยก็ยังมากกว่าราคาที่สร้างใหม่ๆเมื่อ 53 ปีที่แล้ว ด้วยเหตุนี้เนี่ยครับบ้านนั้นเนี่ยก็เลยเพิ่มราคาทั้งที่อายุมันมากแล้ว แต่แน่นอนนะครับวันนี้เนี่ยตึกแถวเก่า 50 ปีราคา 3 ล้าน ถ้าตึกแถวใหม่เพิ่งสร้างใหม่เลยเนี่ยครับราคาย่อมมากกว่า 3 ล้านอาจเป็น 4 ล้านก็ได้ เนื่องจากว่าเขาสร้างใหม่ยังไม่มีค่าเสื่อมอยู่ในนั้นด้วย แต่ถ้าเทียบดูกับอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยครับตอนนี้ราคายังเพิ่มมากกว่า โดยรวมแล้วเนี่ยนะครับตัวบ้านเนี่ยและที่ดินเนี่ยครับอาจจะเพิ่มขึ้นประมาณสัก 7-8% ตลอดช่วงที่ผ่านมานะครับ ถึงแม้ว่าเราเอาเงินไปฝากธนาคารเนี่ยก็ไม่ได้ดอกเบี้ยเยอะขนาดนั้น ดังนั้นลงทุนซื้อบ้านเนี่ยคุ้มครับ ถ้าเราไปเช่าบ้านไปทุกวันทุกวันหายเงินหายไปเรื่อยๆเนี่ยครับไม่ได้เลย แต่แน่นอนนะครับถ้าเรายังเป็นคนหนุ่มสาวอยู่ หรือยังไม่ได้ปกป้องปลองชิ้นกับใครนะที่ทำงานก็ยังไม่แน่นอนเนี่ยเราก็อาจจะต้องย้ายที่ไปเรื่อยๆอาจจะเช่าบ้าน แต่ในระยะกลางระยะยาวเนี่ยครับการซื้อบ้านคุ้มกว่าการเช่าบ้านแน่นอนครับ